สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถกับพี่โบนะครับที่บ้านเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมขอถามพี่โบหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงครับรถวันนี้แต่งสวยไหมครับแล้วก็ ติดต่อทางช่องทางไหนสวัสดีครับพี่โบสวัสดีครับ
ก็รถคันนี้นะคะก็คือตอนแรกดูจาก YouTube หาก่อนก็คือเราสนใจ Ford Everest เราก็ดูปุ๊บเราก็เจอช่องของคุณจารึกนะคะแล้วก็เห็นปุ๊บเราก็อยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คือปรึกษากันทางติดต่อกันทางไลน์อะค่ะก็คือ ง่ายๆเลยอยากได้แบบไหนก็บอกน้องเขาน้องเขาก็จัดให้ก็คือได้เหมือนที่เราต้องการเลยค่ะก็โอเคค่ะดีค่ะชอบค่ะสวยค่ะ <laughs>
ผมครับพี่ครับผม ถ้ายังไงนะครับลูกค้านะครับถ้าอยากจะได้ Ford Everest นะครับหรือแต่งสวยๆอย่างนี้นะครับพูดคุยง่ายนะครับโดนใจนะครับไม่ต้องมีไอเดียอะไรมากบอกว่าอยากได้แบบไหนนะครับขอให้บอกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้นะครับมีแต่งอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวขอรีวิวกันต่อเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอเคครับผมคราวนี้ขอรีวิว รายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับตัวนี้180 แรงม้านะครับผมแล้วก็นะครับผมตัวนี้ครับมีฟังก์ชันเหมือนตัวขับ 4 เลยนะครับฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับผมฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับที่ผมจะแจ้งไปนะครับผมก็คือ เปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ Adaptive Cruise Control นะครับจับความเร็วคันหน้ามี Lane Keeping นะครับผมระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีฝาท้าย hands-free มี Panoramic Moonroof นะครับคันนี้ครบครันครับเอาง่ายๆว่าเป็นรุ่นท็อปของขับ2นะครับเลยมีออปชันนะครับสเปคนะครับเราไม่ตัดของสไตล์ยุโรปนะครับสไตล์อเมริกานะครับผมจะไม่ตัดสเปคนะครับผม เดี๋ยวไล่มาชุดแต่งกันบ้างนะครับเพราะบางคันน่ะเราอาจจะเห็นแต่งที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องชุดแต่งคันนี้บ้างนะครับคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับมาส่งมอบต่างจังหวัดนะครับแต่ลูกค้านะครับทำไมต้องมาซื้อที่เราเพราะว่าหนึ่งมีการชุดแต่งนะมีความรู้เรื่องชุดแต่งนะครับแล้วราคานะครับ ราคาการมีส่วนลดมีอะไรให้นะครับ คือคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ต่อมาเดี๋ยวขยับมาที่ชุดแต่งกันเลยนะครับ เริ่มนะครับที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นหน้าม้าเงินนะครับม้าเงินตัวนี้จะใส่แบบมีไฟให้นะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นคอนเซปต์สีดำด้านนะครับ ม้าเงินตัวนี้เห็นที่รอบตัวม้าไหมครับจะมีไฟนะครับแล้วก็มีไฟ LED นะครับ3ดวงนะครับติดยามค่ำคืนโดดเด่นนะครับ ขยับมานะครับมาที่ไฟนะครับเป็นไฟมัดแตงนะครับบางทีอาจจะว่าไฟมัดแตงคืออะไรนะครับเอาง่ายๆนะครับก็คือขีดนะครับเป็นขีด3ขีดนะครับเป็นไฟมัดแตงที่เห็นวิ่งอยู่นะครับจะวิ่งตามไฟเลี้ยวนะครับแต่ว่าถ้าไฟปกติแล้วนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มเข้ามากับวงแหวนนะครับไฟวงแหวนวงแหวนจะเป็นแบบทรงเหลี่ยมนะครับก็คือนะครับเป็นโคมเดิมนะครับมีไฟ daytime นะครับแล้วก็เป็นวงแหวนนะครับเพิ่มเข้ามานะครับโดดเด่นนะครับต่อมานะครับผมที่กันชนหน้านะครับผมกันชนหน้าตัวนี้นะครับของ Everest ตัว Titanium Plus นะครับจะเป็นกันชนสีบรอนซ์นะครับแต่ทีเนี้ยเราไปทำสีนะครับเป็นสีดำนะครับคอนเซ็ปต์คำนี้ก็คือสีดำด้าน นะครับของกันชนหน้า ขยับมาอีกนิดหนึ่งนะครับคิ้วล้อตัวนี้นะครับเป็นคิ้วล้อ3นิ้วนะครับ3นิ้วตัวนี้นะครับที่เห็นสีขาวนะครับเป็นรูเซ็นเซอร์ คันนี้นะครับที่บอกไปมีรูเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับถอยจอดทางขนานนะครับก็เลยมีรูเซ็นเซอร์ตรงนี้จะเว้าไว้นะครับผม ล้อแม็ก มาจากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบ20นิ้วนะครับของยางกู๊ดเยียร์นะครับสเปคมาจากโรงงานเลย นะครับ หน้ายางก็265นะครับเป็น standard นะครับ265ก็เกาะถนนได้ดีนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เลยนะครับผมข้างบนนะครับผมก็คือ ตัวนี้นะครับมีการ wrap หลังคาให้นะครับ wrap หลังคาตัวนี้นะครับผมจะทำเป็นสีดำด้านนะครับคือสีดำด้านมันจะตัดกับตัวกระจกนะครับสีดำเงานะครับให้ดูดีมิติมากขึ้นนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับก็เป็นอุปกรณ์แถมมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เบ้ามือจับกันรอยนะครับผม ครับส่วนหลังคานะครับอันนี้เป็นการ wrap นะครับ wrap สติกเกอร์นะครับครึ่งคันนะครับผมคันนี้นะครับผมที่เห็นกันนะครับ wrap นะครับเป็นสีดำด้านนะครับ wrap ราวหลัง wrap หลังคานะครับผมส่วนราวหลังคาตัวนี้ก็ทิ้งไว้เป็นสีบรอนซ์เงินตัดนะครับผม สวยงามนะครับคันนี้นะครับต่อมานะครับผม ด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับผมด้านท้าย ไฟนะครับจะเป็นไฟท้าย GLC นะครับคันนี้นะครับ GLC ตัวนี้จะเป็นโคมแดงนะครับผมแล้วมีที่เห็นลายเส้นนะครับเห็นวิ่งนะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับคันนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับเป็นไฟทับทิมนะครับไฟทับทิมท้ายนะครับไฟทับทิมหลังนะครับตัวนี้นะครับก็จะแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับสวยงามนะครับของเก่านะครับก็ยังคืนลูกค้าอยู่นะครับ ส่วนคาดหลังนะครับคาดหลังเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับยังมีอยู่นะครับเป็นอุปกรณ์ standard เลยครับที่แถมมากับลูกค้านะครับที่ออกเอเวอเรสต์นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นไฟเบรกนะครับสี แดงนะครับไฟถอยสีขาวนะครับต่อมานะครับด้านบนนะครับด้านบนก็คือนะครับเสาอากาศครีบฉลามนะครับก็เหมือนอุปกรณ์มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้าง ภายในตัวนี้นะครับผมของอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเหมือนไฟเดิมนะครับที่มากับรถนะครับก็คือลูกค้าไปนะครับแล้วเราก็แต่งเป็นไฟ GLC นะครับแต่งให้ลูกค้าตัวนี้คืนลูกค้าไปนะครับ ส่วนนะครับพรมนะครับพรมตัวนี้นะครับผมก็จะลูกค้านะครับเลือกเป็นพรมนะครับเป็นพรมได้ สีดำได้ดำนะครับ ถาดนะครับถาดสัมภาระตัวนี้ก็แถมให้นะครับผมถาดสัมภาระก็แถมให้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เห็นกระจังหน้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คือลูกค้าให้นะครับตัวนี้ละนะครับใช้เป็นระบบ hands-free นะครับระบบเท้าเตะ นะครับ เป็นไรบ้างครับ Ford Everest Titanium Plus ตัวนี้นะครับราคานะครับ จะอยู่ที่ 1599 แต่ถ้าเป็นตีสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกตัวนี้จะเพิ่ม 10,000 บาทนะครับก็คือเป็น 1609 นะครับเฉพาะสีขาวมุกนะครับกับสีน้ำเงินเข้มนะครับหรือลูกค้านะครับอยากได้แต่งแบบไหนส่งมอบถึงบ้านนะครับรออยู่บ้านได้เลยนะครับผมก็สามารถที่ไปส่งถึงบ้านได้เลยนะครับผมยินดีนะครับให้บริการนะครับมีการตกแต่งนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูว่ามีคลิปใหม่ๆนะครับของช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับหรือโทรมาหากันได้ครับที่เบอร์โทรหรือไลน์มาหากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ